สวัสดีค่ะชาวราศีกุมทุกท่านนะคะเอ่อ สวัสดีชาวส่องนะ วันนี้มาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนเอ่อ กุมภาพันธ์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะ ก็มาดูพลังงานของคุณนะคะ ตัวคุณได้สิบไม้นะคะ แล้วก็ พลังงานของคุณในช่วงเดือนกุมภานะคะ ที่จะถึงคุณรู้สึก มีการแบกรับอะไรบางอย่าง หรือความรู้สึกเหนื่อยนะคะ คุณเหมือนเอ่อมีการได้ประคับประคองนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณที่คุณเจออยู่นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่คุณก็ยังอยากที่จะ ประคองมันไปนะคะ คุณอาจจะอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ อึดอัดนะคะ เจอกับความรู้สึกที่อึดอัด สถานการณ์ที่อึดอัดนะคะ หรือว่า อืม มัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดก็ได้นะคะ หรือว่า คุณไปไหนไม่ได้จากตรงนี้ เหมือนคุณยังต้องอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์นี้ คุณปลดปล่อยตัวเองไม่ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นอนนะคะ สิบไม้ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะอยู่ตรงเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะอึดอัดนะคะ คุณก็ยังอยากจะประคับประคองมันนะคะ แต่ในอนาคตนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ได้ชั่งใจ ได้ตัดสินใจ ได้เลือกนะคะ อืม อะไรบางอย่าง ที่คุณต้องตัดสินใจนะคะ ทีนี้ขอมาดู ความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงอีก ค่ะ เป็นเจ็ดดาบเนาะ ก็คุณยังคงมีความรู้สึกละล้าละลังนะคะ อ่า แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ คุณมีอยู่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ยังคุยกันแบบลับๆนะ หรือว่า มีเรื่องของความถูกต้องเข้ามาด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ขอดูความรู้สึกของคุณค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณน่าจะปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตานะคะ คุณปล่อยให้เวลามันทำงานของมันในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้าง ชาวราศีกุม The Magician เหมือนคุณคอยที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่ออยู่เรื่อยนะคะ อืม แล้วก็มีคุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ control ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่เล่น Mind Game กับคุณก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ คุณค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาคาดหวังคุณรอคอยเขา คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ ชาวราศีกุม อืม Judgment ที่ผ่านมาคุณได้รับรู้อะไรบางอย่าง ความจริงบางอย่าง ได้เปิดเผยขึ้นนะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณได้รับรู้ได้กระจ่างถึงอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วขอดู ในอนาคตจะเป็นยังไงคะ Strength นะคะ สี่ดาบ เหมือนคุณจะจะเข้มแข็งขึ้นนะ คุณจะมีพลังงานให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น พยายามที่จะแบบ คุณจะสตรองมากขึ้นนะ ชาวราศีกุม แล้วก็คุณจะนิ่งขึ้นกับความสัมพันธ์ คุณจะนิ่งขึ้น คุณจะไม่ เอ่อ ห้าไม้ คุณอาจจะไม่ ไม่มีการ เอ่อ ทะเลาะ คุณ คุณจะนิ่งนะคะ มีปัญหาอะไรคุณก็จะไม่ไฟ จะไม่ทะเลาะ จะไม่อะไรแล้วอะ อืม คุณจะนิ่งมากขึ้น คุณจะปล่อย คุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินนะคะ อืม คุณเหนื่อย คุณท้อนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะนิ่งอะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะนิ่ง แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองมีความรู้สึกแบบเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม มาทีนี้เราขอดูหน่อยนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขาคนนั้นของคุณนะ The Sun เขาเป็นความสุขของคุณมากๆเลยนะ คุณอยากจะ คุณอยากจะ เอ่อ ลงหลักปักฐานกับเขา อยากจะแต่งงาน อยากจะ เขาคือความสุขของคุณ คือพลังงานที่ดีของคุณอะค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณไม่อยากให้ คุณไม่อยากไปจากเขานะ แล้วคุณก็ไม่ได้อยากแบบให้เขาไปจากคุณเหมือนกัน อืม คุณรักเขา คุณจริงใจนะคะ เขาเป็นความสุขของคุณนะคะ คุณมีความรักที่เปี่ยมล้นให้กับเขานะเนี่ย อืม หกดาบ แต่ก็ คุณยังสับสนนะคะ คุณยังสับสนว่าคุณจะ จะอยู่ต่อไหม คุณต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจอย่างที่บอก คุณจะอยู่ต่อไหม หรือคุณจะหันหลังให้กับเขานะคะ คุณ เขายังทำให้คุณสับสนอยู่ เพราะคุณรักเขามากๆอะนะ ถ้าคุณต้องมีเรื่อง <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าคุณต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจในช่วงเดือนกุมภานี้นะ อืม คุณจะ คุณจะต้องชั่งใจแล้วแหละว่า เออ คุณ คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม นะคะ เพราะว่าคุณยังรักเขาอยู่ แต่ใจหนึ่งคุณก็เหมือนกับว่าคุณพร้อมที่จะเดินไป เดินหันหลังให้กับเขาไป จริงๆก็ไม่อยากไปนะ แต่ไปด้วยความจำใจอะไรเงี้ย คุณต้องเกิดการ คุณจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเลือกให้ต้องตัดสินใจนะคะ สองสิ่งสองอย่างสองสถานการณ์นะคะ แต่คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะ เพราะความสัมพันธ์มันอาจจะ รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ รู้สึกแบบ อืม ความสัมพันธ์มันเหมือนมันมันสั่นคลอนอยู่ตลอดอะเนาะ อืม แล้วก็ห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆ อย่างที่บอกนะคะ อดีตที่ผ่านมาเป็นสามไม้ คุณคาดหวังแล้วคุณก็ผิดหวังด้วย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ณ ตอนนี้อย่างที่บอกคือในช่วงกุมภาคุณต้องมีเกณฑ์ให้ต้องตัดสินใจ ขอดูตัวเขาค่ะ ตัวเขา ตัวเขา เขาคนนั้นของคุณค่ะ โอ้ย ใบนี้เลยแล้วกัน The Empress เขาเป็นคนสวยคนหล่อเนาะ คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะ มีความอบอุ่น มีความเมตตานะ คนคนนี้ Six of Swords เหมือนกับว่า คนคนนี้ เป็นพลังงานที่แบบเขา เขาอะเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วอยากให้ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อะเห็นคุณค่าของเขาด้วย เออ เขาอาจจะอยากให้คุณอะวิ่งตามเขานะ เห็นคุณค่าในตัวเขาอะค่ะ อืม The Hierophant เจ็ดไม้ ตัวเขาอะนะคะ เหมือนเขาอยู่ในช่วงของการคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ขอดูหกดาบคืออะไร เขาอยากให้เราตามเขาเนาะ หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้คุณอะไปจากเขาอะนะคะ ขอดู Eight of Pentacles เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะ คนคนนี้ อืม เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาค่อนข้างจะคิดมากนะ อืม ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องดูดีๆอะไรอย่างเงี้ย อืม คนคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบ ทำบุญอะไรอย่างงี้ก็ได้ ชอบให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะ คนคนนี้เขาก็ เหมือนเขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่อะคนของคุณอะพยายามทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เอ่อสิบไม้เขาน่าจะเจออุปสรรคอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องงานของเขาก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะ อาจจะมีเรื่องให้เขาต้องคิดตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานสิบไม้ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมคะ เขาเจออุปสรรคเจอ อะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาให้เขาต้อง ฟันฝ่านะคะ ทีนี้มาดูว่า เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุม เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ The Chariot คนที่คุณคุยนะคะ อาจเป็นชาวทางไกล คนไกล ชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบนะคะ ก็ได้นะ เอ่อ ห้าไม้เขา เขาเหมือนอยากมาหาเรานะ แต่ Judgment Judgment นกมองว่าเขามีปัญหาห้าไม้ เขามีอุปสรรค เขาอยากมาหาคุณแต่เขามาไม่ได้ Judgment เหมือน ขอดู Judgment The Moon อืม เขาอยากเปิดเผยคุณนะคะ หมายถึงว่า ความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ในตอนนี้บางท่านนะคะที่ ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันยังไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์นะคะ อืม กับคุณ นะคะ หรือเขามีความจริงอะไรบางอย่าง อยากจะจะอยากจะบอกคุณ อยากจะเปิดเผยกับคุณก็ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เป็น The Moon ขึ้นมา เอ่อ Four of Cups เขาคิดว่าคุณอาจจะไม่ต้องการเขาแล้ว อืม เขาคิดถึงคุณนะคะนะตอนนี้ แต่เขาอาจจะคิดว่า เออ คุณอาจจะ ไม่ได้สนใจเขาในช่วงนี้นะ เขารู้สึกไงกับคุณอีกคะ เขาส่องคุณนะ ให้ความสนใจคุณค่ะ คือเขาอาจจะมีเรื่องอะไรให้คุณต้องรับรู้มาบอกคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ อืม เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุมอีกคะ Queen of Wands เขาส่องคุณ เขาให้ความสนใจคุณ เขาชอบคุณมากๆนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่ เก่งสวยฉลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำงานก็เก่งอะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบ มีสังคมอะ โปรไฟล์ดีอะ เขามองเราดีนะคะ เป็นคนที่ดี ทีนี้เดี๋ยว เรามาดูนะคะในในในแนวโน้ม แนวโน้มในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูแนวโน้ม ขอดูแนวโน้มนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ Queen of Cups นะคะ หกเหรียญ The Sun อืม อืม Seven of Wands ในช่วงเดือนกุมภานี้นะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้คุยกันก็จะมีการติดต่อพูดคุยกันมากขึ้น จะได้มอบความรักความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แสดงความรู้สึกที่มีความอ่อนโยน ความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย อืม จะได้แสดงต่อกันมากขึ้นนะคะ จะได้แสดงออกมากขึ้น แล้วก็เนี่ยจะแฮปปี้นะ ช่วงกุมภาเนี่ย เป็น The Sun มีการพยายามในความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ แสดงความรู้สึกต่อกันมากขึ้นนะ ชาวราศีกุมมีเด็กถือถ้วยขึ้นมา คุณจะได้รับข่าวดีได้รับข่าวสารนะคะ จากเขาก็ได้ ได้รับการติดต่อจากเขาก็ได้ในกรณีที่คุณไม่ได้คุยกันนะนะ อืม แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ความสัมพันธ์นี้มันจะยังได้พยายามกันอยู่นะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะ ขออีกสามใบ มีการติดต่อสื่อสารแน่นอนนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็มียังมีความพึงพอใจในกันและกันอยู่นะคะ ในช่วงกุมภานี้นะ อืม มีการติดต่อสื่อสารค่ะ จะได้พูดได้คุยกันอยู่ๆเขาอาจจะติดต่อมาแบบกระทันหันก็ได้นะคะ เป็นไพ่ถ้วยขึ้นมานะ ได้แสดงความรักความรู้สึกดีๆต่อกัน อาจจะมีโมเมนต์ของความโรแมนติกอะไรอย่างนี้ พูดหวานๆต่อกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยนะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกการกด subscribe นะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับนกมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวราศีกุมนะ สวัสดีค่ะ